ปากไวกว่าเสียงไก่ขัน ถ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงไก่ยังขันไม่ครบสามรอบ ชาวบ้านดงหม้อทองก็รู้แล้วว่า วันนี้ใครทะเลาะกับใคร ใครผัวเมียไม่ลงรอย ใครแอบไปคุยกับใคร เพราะป้าจำนวนเปิดฉากเมาส์ตั้งแต่เช้า ป้าจำนวนเป็นหญิงวัยกลางคน รูปร่างท้วม ผมมัดจุกปุยปุย ปากแดงแจ๋เหมือนพร้อมรบตลอดเวลา แค่มีใครเดินผ่านหน้าบ้าน เธอก็พร้อมจะทัก พร้อมจะถาม และพร้อมจะเอาเรื่องของคนนั้นไปเล่าต่อ เอ็งรู้ไหม เมื่อคืนบ้านอีน้อยเสียงดัง ผัวเมียคงทะเลาะกันอีกแล้ว ป้าจำนวนพูดกับป้าละไมที่แวะมาซื้อผัก โถ ป้าจำนวน เรื่องในบ้านเขาอย่าไปยุ่งเลย ก็ฉันหวังดี เดี๋ยวเรื่องมันใหญ่โต คำว่าหวังดีของป้าจำนวนไม่เคยทำให้เรื่องเล็กลง มีแต่จะใหญ่ขึ้นทุกที พอแดดเริ่มขึ้น ป้าจำนวนก็ย้ายกองเมาส์จากหน้าบ้านไปศาลากลางหมู่บ้าน ที่นั่นคือศูนย์รวมข่าวสาร ได้ยินไหม บ้านลุงเสนาะลูกสาวกลับบ้านดึกทุกวัน ป้าจำนวนเริ่ม จริงหรอ ใครสักคนถาม จริงสิ ฉันเห็นกับตา ไม่ใช่ว่าจะดีนะ เด็กสมัยนี้ คนฟังก็ทั้งรำคาญทั้งเผลอฟัง เพราะไม่ฟังก็กลัวไม่รู้ข่าว แต่ฟังก็รู้ว่าพรุ่งนี้อาจเป็นเรื่องของตัวเอง ป้าจำนวน ปากเอ็งนี่ไวจริง ลุงคำพูดติดตลก ก็ฉันเป็นห่วงหมู่บ้านจะได้ระวังตัวกัน ป้าจำนวนตอบหน้าตาเฉย โดยไม่รู้เลยว่าหลายบ้านเริ่มปิดประตูใส่หน้าเธอเงียบๆ ระหว่างที่ป้าจำนวนเที่ยวส่องคนอื่น ลูกสาวของเธอ อีหนูแพร กลับนั่งกินข้าวเช้าอยู่คนเดียวในบ้าน แม่จะไปไหนแต่เช้าอีกล่ะ หนูแพรถาม ไปศาลาเขาคุยกัน แม่ไม่อยู่ดูหนูบ้างหรอ ป้าจำนวนหันมามองลูกแวบเดียว เอ็งโตแล้วดูแลตัวเองได้ หนูแพรก้มหน้า เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตนในบ้านหลังนี้ แม่สนใจเรื่องคนทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่เคยถามว่าเธอเป็นยังไง เมื่อคืนหนูกลับดึก แม่ไม่ถามหน่อยหรอ ถามไปทำไม เอ็งก็ไม่ใช่เด็กแล้ว คำพูดนั้นทำให้หนูแพรเงียบไปอีกครั้ง ช่วงสาย ป้าจำนวนยังไม่หยุด อีเดือนนั่นน่ะ ผัวไปทำงานกรุงเทพ แต่แต่งตัวซะ ป้าจำนวน พอเถอะป้าละไมเตือน ฉันพูดความจริง ป้าจำนวนสวนทันที ในขณะที่ป้าจำนวนกำลังเมาส์มันปาก หนูแพรกลับเดินออกจากบ้าน แต่งตัวสวยขึ้นทุกวัน ใจหนึ่งก็อยากให้แม่มอง แต่อีกใจก็รู้ว่าแม่ไม่เคยสนใจ หนูแพร แต่งตัวไปไหนแต่เช้า เพื่อนบ้านทัก ไปธุระค่ะป้า ระวังตัวนะ เดี๋ยวแม่เอ็งว่า หนูแพรยิ้มเจื่อนๆ แม่หนูไม่เคยว่าอะไรหนูหรอก เพราะแม่ไม่เคยดูต่างหาก ตอนบ่าย ป้าจำนวนกลับบ้านก็ยังไม่วายเมาส์ รู้ไหม บ้านนั้นบ้านนี้ หนูแพรทนไม่ไหว แม่เคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูเป็นยังไง ป้าจำนวนชะงัก ถามไปทำไม เอ็งก็สบายดีไม่ใช่หรอ แม่รู้ได้ยังไง ก็เอ็งอยู่บ้านฉัน หนูแพรหัวเราะแห้งๆ แม่รู้เรื่องคนอื่นทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่รู้เรื่องลูกตัวเองเลย อย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันเลี้ยงเองมา แต่แม่ไม่เคยฟังหนู ป้าจำนวนเริ่มหงุดหงิด เอ็งอย่ามาสอนฉัน ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน หนูแพรเงียบ น้ำตาคลอ เธอรู้ว่าพูดไปก็เท่านั้น เย็นวันนั้นป้าจำนวนกลับไปนั่งหน้าบ้านอีก วันนี้ข่าวเงียบจัง เธอบ่น ทั้งที่ไม่รู้เลยว่า ชาวบ้านเริ่มเงียบใส่เธอ ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่อง แต่เพราะไม่มีใครอยากให้ตัวเองเป็นหัวข้อเมาส์ปากไวของป้าจำนวนอีกแล้ว ส่วนหนูแพรนั่งอยู่ในห้อง มองกระจก เหมือนถามตัวเองว่า ถ้าแม่หันกลับมามองเธอสักนิด ชีวิตอาจไม่ต้องเดินไปในทางที่กำลังจะผิด แต่ในหมู่บ้านดงหม้อทอง เสียงป้าจำนวนยังดังอยู่เหมือนเดิม ดังจนกลบเสียงเตือนเล็กๆ ในบ้านตัวเอง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า วันหนึ่งข่าวที่เธอชอบเล่า อาจจะย้อนกลับมาถึงบ้านเธอ แรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ใจที่ไม่เคยมองลูก ตั้งแต่เช้ายังเย็น เสียงป้าจำนวนไม่เคยหายไปจากหมู่บ้านดงหม้อทอง เหมือนปากถูกตั้งเวลาไว้ให้ทำงานตลอดวัน ใครมีเรื่องดีหรือร้าย ผ่านหูป้าจำนวนเมื่อไหร่ เรื่องนั้นจะถูกขยายใหญ่ขึ้นทันตา ฉันไม่ได้ใส่ร้ายใครนะฉันแค่เล่าให้ฟัง ป้าจำนวนพูดประจำ ทั้งที่ทุกคนรู้ดีว่า เรื่องที่ออกจากปากเธอไม่เคยเหมือนเดิมสักครั้ง เอ็งรู้ไหมบ้านลุงชาญเขาทะเลาะกันหนัก เมียจะหนีผัวแล้ว ป้าจำนวนเริ่มต้นเหมือนทุกวัน จริงเหรอป้า จริงสิ ฉันได้ยินกับหู เขาว่าผัวไปมีคนใหม่ ข่าวนั้นไม่ถึงอาทิตย์ บ้านลุงชาญก็แตกจริง ๆ คนในบ้านทะเลาะกันต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ป้าจำนวนกลับรู้สึกภูมิใจ เห็นไหม ฉันบอกแล้ว เธอไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดของตัวเองเป็นเชื้อไฟ ชาวบ้านบางคนเริ่มไม่อยากเข้าใกล้ แต่บางคนก็ยังเผลอฟัง เพราะกลัวจะตกข่าว ป้าจำนวน เอ็งเบาหน่อยได้ไหม เรื่องคนอื่นมันละเอียดอ่อน ป้าละไมเตือน ถ้ากลัวเสียชื่อก็อย่าทำสิ ป้าจำนวนสวนทันควัน ในหัวเธอเชื่อสนิทใจว่าตัวเองคือคนรู้ทันโลก รู้เยอะกว่าใคร และไม่มีวันผิด ขณะเดียวกันที่บ้านหลังเดิม อีหนูแพรก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ แต่งตัวจัดกว่าเดิม เสื้อผ้าสีสด เครื่องสำอางเต็มหน้า หนูแพร ไปไหนมาอีกล่ะ ป้าจำนวนถามลอยๆ วันหนึ่ง ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ เพื่อนคนไหน เพื่อนหนูไงแม่ ป้าจำนวนไม่ถามต่อ เพราะในหัวเธอมีเรื่องของคนอื่นให้คิดมากกว่า เย็นวันหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ผู้ชายมาจอดหน้าบ้าน ใครมาส่งเอง เพื่อนบ้านกระซิบกัน เห็นมาหลายวันแล้วนะ ข่าวเริ่มไหลย้อนกลับมาที่บ้านป้าจำนวน ป้าจำนวน ลูกสาวเองช่วงนี้แต่งตัวเก่งนะ ใครบางคนพูดเบาๆ เออ เด็กมันโตแล้ว ป้าจำนวนตอบแบบไม่ใส่ใจ มีผู้ชายมารับมาส่งด้วย เรื่องของมัน คนอิจฉาก็พูดไป ป้าจำนวนเริ่มขึ้นเสียง ทั้งที่ในใจลึกๆ ก็เริ่มระแวง แต่ความเชื่อว่าตัวเองไม่เคยผิดทำให้เธอเลือกจะไม่มอง แม่ไม่เคยถามหนูจริง ๆ เลยเหรอ หนูแพรถามในคืนหนึ่ง ถามอะไรอีกล่ะ ถามว่าหนูเป็นยังไง ไปไหนกับใคร เองก็ไม่ใช่เด็กแล้ว จะให้แม่ตามจิกหรือไง คำพูดนั้นทำให้หนูแพรเงียบ เธอหันไปมองโทรศัพท์แทน เพราะอย่างน้อยในนั้นยังมีคนถามว่าเธอเป็นยังไง เช้าวันถัดมา ป้าจำนวนยังคงนั่งศาลา ได้ยินไหม บ้านป้าสายลูกชายไปมีเรื่องในเมือง ป้าจำนวน ข่าวลูกตัวเองยังไม่สนใจ ไปสนใจลูกคนอื่นอีก ใครบางคนพูดเบาๆ แต่ป้าจำนวนได้ยิน พูดอะไร ใครจะกล้ามาว่าลูกฉัน ก็เห็นมีคนมารับมาส่งบ่อย อิจฉาละสิ ป้าจำนวนตวาดกลับ ลูกฉันเรียบร้อยจะตาย หนูแพรที่เดินผ่านได้ยินทุกคำ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเรื่อง แต่ไม่ใช่ในฐานะลูก เป็นแค่หัวข้อที่แม่ใช้เถียงกับคนอื่น เย็นนั้นผู้ชายคนเดิมมารับหนูแพรอีก แม่ หนูไปข้างนอกนะ ไปไหน ธุระ ป้าจำนวนโบกมือ ไปทะ ไม่ได้เงยหน้ามองด้วยซ้ำ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันหนักขึ้น ป้าจำนวนเอาแต่พูดเรื่องคนอื่น แต่ลูกตัวเอง เออ แปลกนะ เสียงเหล่านั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ป้าจำนวนกลับยิ่งเมาหนักกว่าเดิม เหมือนต้องกลบเสียงที่กำลังย้อนมาหาเธอ คนเรานี่นะ ชอบส่องคนอื่น แต่ไม่ดูตัวเอง เธอพูดโดยไม่รู้ว่าประโยคนั้นกำลังย้อนแทงใจตัวเอง หนูแพรกลับบ้านดึกกว่าทุกวัน แม่ยังนั่งเล่าเรื่องชาวบ้านไม่หยุด แม่ไม่เหนื่อยเหรอ พูดทั้งวัน พูดแล้วมันโล่งใจ แล้วใจแม่เคยโล่งเพราะฟังหนูไหม ป้าจำนวนชะงัก แต่ก็เลือกจะหัวเราะกลบ เออ เอ็งอย่ามาพูดเพ้อเจ้อ หนูแพรเข้าห้อง ปิดประตูเบาๆ น้ำตาไหลเงียบๆ เพราะเธอรู้ดีว่าแม่มองเห็นทั้งหมู่บ้าน ยกเว้นลูกตัวเอง ส่วนป้าจำนวนยังคงนั่งเมาส์จนฟ้าหมุด โดยไม่รู้เลยว่า ข่าวร้ายที่เธอกลัวที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ศาลา ไม่ได้อยู่หน้าบ้านใคร แต่มันกำลังคืบคลานอยู่ในบ้านของเธอเอง ใกล้ขึ้นทุกวัน พร้อมจะย้อนกลับมาหาปากที่ไม่เคยเงียบ และใจที่ไม่เคยหันมามองลูกเลยแม้แต่นิดเดียว
ช่วงนั้นหมู่บ้านดงหม้อทองเริ่มเงียบแปลกๆ ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่อง แต่เพราะเรื่องมันเริ่มวนกลับมาที่บ้านป้าจำนวนเอง เสียงกระซิบที่เคยเป็นเรื่องคนอื่น ตอนนี้เปลี่ยนทิศทางเหมือนลมเปลี่ยนฤดู เอ็งได้ยินไหม เรื่องลูกสาวป้าจำนวน เสียงหนึ่งดังเบาๆใต้ต้นมะขาม ได้ยินว่าไปคบผู้ชายหลายคน เห็นมีคนมารับมาส่งไม่ซ้ำหน้า ข่าวลือนั้นไม่ได้ดังปังเดียว แต่มันค่อยๆซึมเข้ามาทีละนิด เหมือนน้ำซึมดิน ป้าจำนวนได้ยินเข้าบ้างจากหูแว่วๆ แต่เธอเลือกจะไม่เชื่อ ใครมันกล้าพูดแบบนั้น ป้าจำนวนขึ้นเสียงที่ศาลา ลูกฉันไม่ใช่เด็กเหลวไหลเหมือนลูกใครบางคน ป้าจำนวนใจเย็นๆ เราแค่เป็นห่วง ป้าละไหมพูด เป็นห่วงหรืออิจฉา ป้าจำนวนสวนทันที ปากเธอร้ายกว่าเดิม เหมือนต้องใช้คำแรงๆ กลบความระแวงในใจ ขณะเดียวกัน หนูแพรเริ่มมีปัญหาชัดขึ้น เธอกลับบ้านดึก หน้าเครียด โทรศัพท์ดังทั้งวัน หนูแพร ใครโทรมาอีก ป้าจำนวนถาม เพื่อนค่ะ เพื่อนอะไร โทรตามจิกตามจี้ แม่ไม่ต้องรู้หรอก คำตอบนั้นทำให้ป้าจำนวนสะอึก แต่เธอไม่ยอมแสดงออก อย่ามาทำเสียงใส่แม่ หนูแพรหันหน้าหนี เธอรู้ว่าพูดไปก็เท่านั้น แม่สนใจเสียงชาวบ้านมากกว่าเสียงลูก เย็นวันหนึ่ง ชายแปลกหน้ามายืนหน้าบ้าน บ้านนี้ใช่ไหม บ้านอีหนูแพร ป้าจำนวนชะงัก มาหาใคร มาทวงเงิน ลูกสาวป้าไปยืมไว้ คำว่าทวงเงินดังชัดเหมือนตบหน้า ป้าจำนวนเสียงแข็ง ลูกฉันไม่เคยยืมเงินใคร ก็ลายเซ็นนี่ไง ชายคนนั้นยื่นกระดาษให้ หนูแพรที่ได้ยินรีบวิ่งออกมา พี่ ไปคุยข้างนอกได้ไหม จะคุยตรงไหนก็ได้ถ้าไม่คืนเงิน ป้าจำนวนหันไปมองลูก นี่มันเรื่องอะไร หนูแพรก้มหน้า หนูจะจัดการเอง จัดการยังไง ขอเวลา ชายคนนั้นมองทั้งคู่ ผมให้3 วัน ถ้าไม่คืนผมมาอีก หลังจากเขาไป บ้านทั้งหลังเงียบงัน อธิบายมา ป้าจำนวนพูดเสียงสั่น หนูแค่ยืมมาใช้ ใช้ทำอะไร ใช้ชีวิต คำตอบนั้นทำให้ป้าจำนวนโกรธจนมือสั่น เอ็งเอาเงินไปให้ผู้ชายใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคน นี่มันกี่คนแล้ว หนูแพรน้ำตาไหล แม่ไม่เคยฟังหนูเลย แม่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ยังไง อย่ามาโทษแม่ ป้าจำนวนตะโกน ถ้าแม่ไม่เอาแต่พูดเรื่องคนอื่น หนูอาจไม่ต้องไปหาคนข้างนอก คำนั้นแทงใจ แต่ป้าจำนวนเลือกจะโกรธแทนที่จะฟัง ออกไป อย่ามาเถียง ข่าวเรื่องคนมาทวงเงินถึงบ้าน แพร่เร็วกว่าไฟลาม ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันหนักขึ้น เห็นไหม ที่พูดกันมันจริง ปากดีนัก ทีนี้เข้าบ้านตัวเอง ป้าจำนวนเดินผ่านใครก็รู้สึกเหมือนทุกสายตาจ้องมอง อย่ามามองฉันแบบนั้นนะ เธอตะโกนใส่ใครบางคน พวกเองมันใส่ร้าย ไม่มีใครใส่ร้ายถ้าไม่มีมูล เสียงตอบกลับเบาๆแต่ชัด ป้าจำนวนหน้าแดง เธอเริ่มรู้สึกอาย เริ่มไม่อยากออกศาลาเหมือนเดิม แต่ปากยังไม่ยอมแพ้ คนเรานี่นะ ชอบเหยียบซ้ำ เธอบ่นกับตัวเอง ขณะที่หนูแพรเริ่มเครียดหนัก โทรศัพท์ดังอีกครั้ง ถ้าไม่คืน ฉันเอาเรื่องแน่ เสียงปลายสายดัง ป้าจำนวนได้ยิน เธอใจหิว แต่ยังไม่ยอมรับ ทั้งหมดนี่มันเพราะปากคน เธอคิด ไม่ใช่เพราะการเลี้ยงดู ไม่ใช่เพราะตัวเอง คืนหนึ่ง แม่ลูกนั่งอยู่คนละมุมบ้าน แม่ไม่คิดว่าตัวเองผิดบ้างหรอ หนูแพรถามเสียงเบา ผิดอะไร แม่เอาแต่พูดเรื่องคนอื่น แต่ไม่เคยถามหนูว่าอยากได้อะไร ป้าจำนวนเงียบไปครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็พูดว่า แม่หวังดี หวังดีของแม่มันทำให้หนูเหงา คืนนั้นป้าจำนวนไม่หลับ เสียงข่าวลือที่เคยเล่าด้วยความสะใจ วันนี้มันย้อนกลับมากระซิบใกล้หูเธอเอง แต่ถึงจะเริ่มรู้สึกอาย รู้สึกเจ็บ เธอก็ยังไม่ยอมรับผิด ปากยังคงโทษคนอื่น ใจยังไม่ยอมโทษตัวเอง และนั่นแหละ คือจุดที่ข่าวร้ายได้แค่กระซิบอีกต่อไป แต่มันเริ่มยืนอยู่หน้าบ้าน พร้อมจะเคาะประตูเข้าว่าเต็มแรงในไม่ช้า
วันที่เรื่องของอีหนูแพรถูกเปิดโปง ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีลางบอกเหตุ แต่ทั้งหมู่บ้านดงหม้อทองกลับสั่นสะเทือน เหมือนมีใครเอาไม้ทุบเสาเรือนกลางหมู่บ้าน เรื่องมันเริ่มจากเช้าวันหนึ่ง ที่มีรถกระบะจอดหน้าศาลา ผู้ชายสองสามคนลงมาพร้อมเสียงเอะอะ บ้านป้าจำนวนอยู่ไหน เสียงนั้นดังจนคนแถวนั้นหันมามอง ป้าจำนวนที่นั่งอยู่ศาลาสะดุ้ง มาหาใคร มาหาอีหนูแพรลูกป้า คำว่าลูกป้า ดังชัดเหมือนตอกตะปู คนทั้งศาลาเงียบกริบ มันติดเงินพวกผมไว้หลายหมื่น วันนี้ต้องคุยให้รู้เรื่อง ป้าจำนวนหน้าเสีย ไม่มีทาง ลูกฉันไม่ใช่คนแบบนั้น งั้นป้าก็ดูหลักฐานเอาเอง กระดาษสัญญา ใบโอนเงิน รูปถ่าย ถูกวางกลางศาลา ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันดังขึ้น นี่มันเรื่องใหญ่แล้ว ไม่ใช่แค่ข่าวลือ ป้าจำนวนมือสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เอ็งอย่ามาใส่ร้ายลูกฉัน ถ้าใส่ร้ายจริง ป้าก็พาลูกมาคุยสิหนูแพรถูกเรียกมาที่ศาลา เธอยืนหน้าซีด มองพื้น ไม่กล้าสบตาใคร แพร นี่มันเรื่องอะไร ป้าจำนวนถามเสียงสั่น หนูขอโทษ แค่นั้นคำเดียว คนทั้งศาลาก็เหมือนแตกฮือ เห็นไหม เรื่องจริง ปากดีนัก ทีนี้ล่ะ คำพูดเหล่านั้นที่ป้าจำนวนเคยใช้แทงคนอื่น วันนี้มันย้อนกลับมาแทงเธอทุกคำ เมื่อก่อนป้าพูดเรื่องคนอื่นยังไง วันนี้ก็เจอเองแล้ว ใครบางคนพูดขึ้น ป้าจำนวนหน้าแดงน้ำตาคลอ พวกเองมันซ้ำเติม หรือมันคือผลของคำพูดป้า คำถามนั้นทำให้เธอพูดไม่ออก ชายเจ้าหนี้พูดเสียงแข็ง ถ้าไม่คืนเงินเราแจ้งความ ป้าจำนวนหันไปมองลูก แพร เอ็งทำอะไรลงไป หนูแพรเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลพราก หนูทำเพราะไม่มีใครฟังหนู อย่ามาโทษแม่ ป้าจำนวนตะโกน ถ้าแม่ไม่เอาแต่เมาส์คนอื่น หนูอาจไม่ต้องไปพึ่งใคร เสียงนั้นดังลั่นศาลา คนทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ แม่รู้ไหม หนูโตมากับเสียงแม่ด่าคนอื่น แต่ไม่เคยได้ยินแม่ถามหนูสักครั้งว่า หนูโอเคไหม ป้าจำนวนตัวสั่น หวังดี หวังดีของแม่ทำให้หนูไม่มีที่ยืน หนูแพรตะโกนกลับ น้ำตาไหลไม่หยุด แม่ไม่เคยสอน ไม่เคยห้าม ไม่เคยดู แต่พอเรื่องมันพัง แม่อาย คำพูดนั้นเหมือนทุบเรือนทั้งหลังพังลง ป้าจำนวนทรุดนั่ง ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ แม่คิดแต่จะพูด ไม่เคยคิดจะฟัง หนูแพรพูดเสียงเบาแต่เจ็บลึก ชาวบ้านเริ่มพูดกันตรงๆ ป้าจำนวน ปากมันก็เป็นกรรมแบบหนึ่งนะ พูดใส่คนอื่นทุกวัน วันหนึ่งมันก็ย้อนกลับมา ป้าจำนวนก้มหน้าไม่กล้าเงยสบตาใครอีกแล้ว ความอับอายมันถาโถม โกรธตัวเอง เสียใจที่สายไป เจ้าหนี้พาหนูแพรกลับมาบ้านมาคุยเรื่องเงิน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเมาส์ วันนี้เงียบงันเหมือนเรือนร้าง แม่รู้ไหมทำไมหนูไม่อยากอยู่บ้าน หนูแพรถาม เพราะบ้านนี้มีแต่เสียงแม่ ไม่มีเสียงหนู ป้าจำนวนร้องไห้ แม่ผิดเอง หนูไม่ได้ต้องการคำขอโทษตอนนี้ หนูต้องการแม่ที่ฟัง คืนนั้นป้าจำนวนไม่ออกศาลาเป็นครั้งแรก เสียงเมาส์หายไปจากหมู่บ้าน แต่เสียงคำพูดของลูกยังดังก้องอยู่ในหัว เธอเพิ่งเข้าใจว่า ปากที่เคยพาคนอื่นพัง วันนี้มันพาบ้านตัวเองพังจนไม่เหลือชิ้นดี และความจริงที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่คำด่าของชาวบ้าน แต่คือการรู้ตัวว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเดินมาถึงจุดนี้ด้วยมือของตัวเอง
หลังจากวันนั้นเสียงป้าจำนวนที่เคยดังทั่วหมู่บ้านดงหม้อทอง กลับหายไปเหมือนลมสงบ ศาลาที่เคยเป็นเวทีเมาส์ประจำกลับว่างเปล่า ชาวบ้านผ่านไปมาก็อดแปลกใจไม่ได้ วันนี้ไม่เห็นป้าจำนวนนะ เงียบไปเลย ป้าจำนวนไม่ได้ไม่อยากพูด แต่ไม่รู้จะพูดอะไร ปากที่เคยไวกลับหนักอึ้งเหมือนถูกผูกไว้ด้วยความละอาย เธอไม่ออกจากบ้าน ไม่ไปศาลา นั่งอยู่หน้าบ้านเงียบๆ มองถนนดินที่ตัวเองเคยนั่งส่องคนอื่นทุกวัน หนูแพรนั่งอยู่ข้างๆ ทำผักขาย แม่ ไม่ต้องทำก็ได้ เดี๋ยวหนูทำเอง ป้าจำนวนส่ายหน้า แม่ทำไหว แม่อยากทำ คำว่าอยากจากปากแม่ทำให้หนูแพรชะงัก แม่เป็นอะไร แม่แค่คิดว่า เมื่อก่อนแม่เอาแต่พูด ไม่เคยทำอะไรให้เองเลย หนูแพรไม่ตอบ แต่ใจอ่อนลงเล็กน้อย วันหนึ่ง ป้าละไมแวะมา ป้าจำนวนไม่ออกศาลาเลยนะ ไม่ไปแล้ว ปากมันเคยพาเรื่องมาเยอะ ป้าละไมถอนหายใจ มันก็เป็นบทเรียน บทเรียนราคาแพง ป้าจำนวนตอบเบาๆ ในบ้านหลังเล็ก แม่ลูกเริ่มคุยกันมากขึ้น แพร เองลำบากไหม ป้าจำนวนถามอย่างที่ไม่เคยถามมาก่อน ลำบาก แต่หนูรับได้ ถ้าย้อนเวลาได้ แม่จะฟังเองก่อนฟังชาวบ้าน หนูแพรน้ำตาคลอ หนูไม่ได้ต้องการให้แม่สมบูรณ์แบบ แค่ต้องการแม่ที่อยู่ข้างหนู คำพูดนั้นทำให้ป้าจำนวนร้องไห้เงียบๆ เช้าวันต่อมา แม่ลูกออกมาขายของหน้าบ้านด้วยกัน วันนี้ขายอะไรแม่ ขายผักที่เองปลูกนั่นแหละ คนเดินผ่านมอง บ้างก็ซุบซิบ บ้างก็พยักหน้าเงียบๆ นั่นไง ป้าจำนวน คราวนี้ไม่พูดแล้ว คำพูดเหล่านั้นป้าจำนวนได้ยิน แต่เลือกจะไม่สวนกลับ แม่ ไม่โกรธเหรอ โกรธไปก็ไม่ช่วยอะไร แม่พูดมามากแล้ว ถึงเวลาฟังบ้าง เวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนจากการนินทา เป็นการเล่าเป็นอุทาหรณ์จำไว้เลยนะลูก อย่าปากไวแบบป้าจำนวนคำพูดมันมีผล ป้าจำนวนได้ยินก็เจ็บ แต่ยอมรับ ถ้าเรื่องของแม่จะทำให้ใครคิดได้ แม่ก็ยอม คืนหนึ่ง แม่ลูกนั่งมองพระจันทร์ แม่ เสียใจไหม หนูแพรถาม เสียใจ แต่ดีใจที่ยังมีโอกาสแก้ไข หนูยังโกรธแม่อยู่บ้าง แม่เข้าใจ แม่ไม่ขอให้เองลืม แค่ขอให้เองรู้ว่าแม่รัก หนูแพรพยักหน้าเบาๆ ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นทันทีหนี้ยังต้องใช้ ชื่อเสียงยังไม่กลับมา แต่บ้านหลังนี้เริ่มมีเสียงพูดที่ต่างออกไป เสียงถาม เสียงฟัง เสียงทำงานร่วมกัน ภาพสุดท้ายที่คนเห็น คือป้าจำนวนกับหนูแพรนั่งคัดผักหน้าบ้าน เหงื่อไหลแต่ใจสงบ ไม่มีเสียงเมาส์ มีแค่เสียงแม่ถามลูกว่าเหนื่อยไหม และเสียงลูกตอบว่าไหว และในหมู่บ้านดงหม้อทอง เรื่องของป้าจำนวนถูกเล่าต่อ ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติม แต่เพื่อเตือนใจว่า ปากที่เที่ยวส่องคนอื่น สุดท้ายอาจมองไม่เห็นไฟที่กำลังไหม้บ้านตัวเอง